สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีทั้งหมด 7 อำเภอนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีอำเภออะไรบ้าง และมีตำบลอะไรบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ 1. อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ประกอบไปด้วย 7 ตำบล ได้แก่ ตำบลจองคำ ห้วยโป่ง ผาบ่อง ปางหมู หมอกจำแป่ ห้วยผา และห้วยปูลิง 2. อำเภอขุนยวม ประกอบไปด้วย 6 ตำบล ได้แก่ ตำบลขุนยวม แม่เงา เมืองปอน แม่ยวมน้อย แม่กิ๊ และแม่อูคอ 3. อำเภอปาย ประกอบไปด้วย 7 ตำบล ได้แก่ ตำบลเวียงใต้ เวียงเหนือ แม่นาเติง แม่ฮี ทุ่งยาว เมืองแปง และโป่งสาครับ 4. อำเภอแม่สะเรียง ประกอบไปด้วย 7 ตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านกาด แม่สะเรียง แม่คง แม่เหาะ แม่ยวม เสาหิน และป่าแป๋ 5. อำเภอแม่ลาน้อย ประกอบไปด้วย 8 ตำบล ได้แก่ ตำบลแม่ลาน้อย แม่ลาหลวง ท่าผาปุ้ม แม่โถ ห้วยห้อม สันติคีรี ขุนแม่ลาน้อย และแม่นาจาง 6. อำเภอสบเมย ประกอบไปด้วย 6 ตำบล ได้แก่ ตำบลสบเมย แม่คะตวน กองก๋อย แม่สวด ป่าโปง และแม่สามแลบ และสุดท้าย 7. อำเภอปางมะผ้า ประกอบไปด้วย 4 ตำบล ได้แก่ ตำบลสบป่อง ปางมะผ้า ถ้ำลอด และนาปู่ป้อม และนี่ก็คือเขตในจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีทั้งหมด 7 อำเภอนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ